Oh girl, oh girl, you got me going psycho.
ส่งขาไปตรงกลางคนเดียวเลยเนี่ย ไม้มันหมุนเนาะ
มันหมุนได้นะ
ฮะ
มันหมุนได้นะ
หมุนได้ไหม
หมุนได้เหรอ
เออแบบนี้สิแบ่งกันคนละนิด เมื่อกี้เอาลงแบบนี้ ให้ได้1 นาทีนะ อุ้ย
ครับผม
อุ้ย เกียร์ถอยเฉยเลย
เออ
โอเคครับเดี๋ยวเราพาไปเอาดอกไม้กันนะครับ อุ้ยเหล็กเกียร์ไม่ได้อะ ถึง1 นาทียัง
ยังเลยครับครู
พอดีแล้วโอเคครับผม โอเคนะครับช่วยจะยกต้นไม้ลงนะครับดอกไม้ดอก โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะขนต้นไม้ไปปลูกกันนะครับนี่ โดยทีมงานดิบเละนะครับ ด้านในโอ้ย นี่ชงกล้ามอีกแล้ว โอ้ปีหนึ่งทำไมแข็งแรงจังวะเนี่ยโอ้ย
น่าจะพอแล้วพี่
ไม่นับให้ครบ20ดิ
เท่าไหร่แล้วหนูข้างบนอ่ะ ไม่ก็น่าจะเพราะข้างบนก็ดี
ให้ครบ20ครับผม
ถ้าเกินนี่ให้เอามาคืนคนเดียวนะ
ค่อยๆยกดีๆครับผม เอ๊ะปะปานี่ทำงานเป็นหรือเปล่าเนาะ
เฮ้ยอย่าไปแล้วนะ
<laughs> รีบไปไหนวะ ถือว่าพัฒนานะเนี่ยปะปันเนี่ย
พัฒนาด้านไหน
ไปข้างหน้าดิ ทำไมไปข้างหน้าล่ะ <laughs> ต่อไปเด็กเกษตรครับ ต้องขับได้ทั้งรถโยรถ6 ล้อนะครับ ด้านใน
สองข้าง ทำงานเพื่อสองข้างวะ
ยกไปเลยครับ อันนี้ดอก
มันมีถุงมาเอาแม่นบ่ค่ะ
ที่บะหมี่ถูกบ้า อันนี้ดอกอะไรรู้จักไหม
บอกหูค่ะ
ดอกคงเคลงเขียว คงเคียวเขียว ไม่ใช่เขียวดิม่วน
เฮ้ยเอาไปที่จับตัวเด้อ เอาไปหลายๆเด้อสูจำบ่ได้ย่าง
ไปเลย โอเคนะครับ
เท่าไหร่
ไปฝึกทักษะเลยครับ เท่าไหร่ละ29เป้าหมายเราอยู่ที่50และนี่ชื่ออะไรครับ นางสาวฝน โชค ผู้ชายคนเดียวเนาะในห้องนี้
ผมเนี่ย แดง35 8อีกแล้ว
นี่นางสาวแดง
มัน8อีกแล้วอ่ะ
แล้วนางสาวนภสิกนภสิกนี่ชื่ออะไรครับน้องสาวนภสิกนี่ ชุดติดมา
อะไรอ่ะ
มาริสา เท่าไหร่ละ45
อ้าวไม่ครบอีกเหรอครบ
ได้1 นาทีหรือยัง
ยังค่ะ
ถ้ายังก็ถ่ายไปก่อน ถ่ายให้มันได้ผ่านหน้าแผนกพืชนี้ด้วยนะ
ครับผม
รถหกล้อขวางทางเราก็เลี้ยวตรงนี้เลย เอ้าเลี้ยวนี่ก็ไม่ได้นี่ รถก็เยอะ เอ้าไม่ได้ มันหลบให้เราแล้ว โอเคพอแล้ว
ก็ยังไม่ถึงเลย
ไม่ได้
เมื่อกี้หนูกด ปิดอ่ะ
เอ้าตายละ
ก็ไปตัดต่อเอาก็ได้ โอ้ข้างหลังเสียงดังมาก
เนี่ยถ่ายมันได้ป้ายนั่นด้วย โคตรเกลียดเลย
อะไร
วิวสวยอยู่ ถ่ายรถคันนี้ด้วย เอาไว้ถ่ายรูปให้สักรูปแล้วนี่ถ่ายไว้ โอเคครับผม เยี่ยมเยี่ยมถ่ายไปเรื่อยๆก่อน
โอ้โหข้างหลัง
เอาถ่ายไปจนถึงนู่นเลย
หนูเห็น หนูเห็น
เห็นแต่ไม่กดให้นะ
กด
เอา เขาเขียนไม่ได้แล้ว
สวยสวยสวย
พอแล้ว
แล้วพอข้างบนตรงนี้ก็เอาดินดีใส่ตรงนี้ก็ปลูก
พูดอะไรสักอย่าง
โอเคครับผมเดี๋ยว
กุหลาบไปเลย เนาะทั้งสองฝั่งก็แบ่งกันปลูกเนาะเอาถ่ายให้ครูทองพูนด้วยเนาะ
มาปลูกดอกไม้กันนะครับ
อันนี้ดาว TikTok นะครับ
อ่ะฮะ เออปลูกให้แน่นเลยเนาะแล้วเก็บขยะก็แบ่งนี่ตอนนี้แบ่งหรือเปล่าเนี่ยสองข้าง ไม่ได้แบ่งแล้ว
เอาข้างละหลุม
นะทำไมทำตัวไม่เหมือนเด็กเกษตรเลย นักวิจิตรศิลป์กะโอ้ยไม่ธรรมดาเว้ย เฮ้ยไปไหนรายงานตัวก่อน เฮ้ย